สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกในรายการ 84 ค่ะ รีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมารีวิวรถเก๋งที่ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ เป็น TOYOTA YARIS นะคะ 1.2 ENTRY นะคะ คันนี้อยู่ที่ปี 2021 คุณลูกค้ารถบ้านมือเดียวเลย แล้วก็ขับต่อปีนะคะ แค่ 10,000 กว่าโลเท่านั้น ไม่น้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สีตัวเรือนนะคะ สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยคุณลูกค้าด้านหน้านะคะ ไม่มีเศษหินกระเทาะเลยนะคะโคมไฟก็ใสๆไม่มีบิดไม่มีแตกระบบไฟทุกดวงติดแน่นอนคุณลูกค้า แล้วก็กันชนหน้านะคะ ลูกค้าสามารถไปเพิ่มไฟตัดหมอกเองได้เลย คันนี้รถบ้านมือเดียวเลยคุณลูกค้าสวยงามมากๆ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าตกแต่งมานะคะ อันนี้ก็จะออกแต่งแบบซิ่งๆหน่อยนะ ลูกค้าด้านนี้ก็คือไม่มีรอยขูดเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขอบ 15 นะคะ แล้วก็ปียางอยู่ที่ปี 2021 นะคะ ดอกยางยังโอเคใช้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเรือนด้านข้างสีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้า ติดตั้งกันสาดมาให้เรียบร้อย แล้วก็ติดฟิล์มดำมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูโครงสร้างกันดีกว่านะคะ โอเคคุณลูกค้ามาดูในส่วนของโครงสร้างกันเลยคันนี้นะคะ สวยงามมากไม่น้อยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างก็ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลยคุณลูกค้าเม็ดอาร์คยังกลมๆแน่น ๆ เลยนะคะ ในส่วนของนี่ยางอะไรต่างๆ ยังแบบว่าไม่มีหย่อนเลยคุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ รอยขันมาน้อยมากๆ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ แต่รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของแผงข้าง อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงสวยมากๆ ด้านนี้ไม่มีรอยขูดแล้วก็ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ แบบว่าคันนี้รถบ้านมือเดียวสภาพสวยงาม แล้วก็แถมคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆคุณลูกค้าเครื่อง 1,200 นะคะ แล้วดูอีกด้านหนึ่งได้เลย นี่อีกด้านหนึ่งก็สวยงามไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังอีกเช่นเดียวกันนะคะตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวเลยคุณลูกค้าคันนี้แบบสวยงามมากนะคะ ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ ก็สวยงามอีกเช่นเดียวกันย้ำอีกทีคันนี้ไม่มี ชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคุณลูกค้าไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังคันนี้เป็นรถเก๋ง 5 ประตูนะคะ คุณลูกค้าแฮชแบ็กสวยๆ แบบนี้เลยเก็บของได้เยอะนะคะเสารับสัญญาณนะคะ เป็นแบบ shark fin แบบนี้แล้วนะคะ ทันสมัยมากๆ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็นี่ที่ปัดน้ำฝนให้ 1 อันนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะคันนี้มีกล้องหลังให้แล้วก็เซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้วยกันถึง 2 จุดเลย แล้วก็ไฟทับทิมอะไรต่างๆ ครบถ้วนระบบไฟยังเป็นปกติเลย เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูกันนะคะ ว่าด้านในเก็บของได้เยอะขนาดไหน นี่คุณลูกค้าด้านในเก็บของได้เยอะมากนะคะ สะอาดสะอ้านมาพร้อมแผ่นรองอันนี้มาให้เรียบร้อยแล้วเบาะก็สามารถพับลงไปได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านหลัง สวยงามเลยคุณลูกค้าไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นเลยคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะคะ นี่สวยงามจริงๆรอยน็อตอะไรต่างๆคือแบบขันมาน้อยมากๆคุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะคะ ใครกำลังตามหารถเก๋ง 5 ประตูนะ คุณลูกค้าที่ประหยัดน้ำมันสุดๆ แนะนำคันนี้เลยหยกขับยาริสคือบอกเลยว่ายาริส แบบว่าประหยัดน้ำมันจริงๆ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ด้านนี้สวยงามอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่น ไม่มีรอยตัดต่อตัวถังนะคะ ในส่วนของแผงข้างด้านนี้สีดำเช่นเดียวกันคุณลูกค้าไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านสุดท้ายกันบ้างนะคะ บอกเลยไม่มีย้อมแมวอยู่แล้วคุณลูกค้าคันนี้รับประกันนะคะย้ำอีกทีเลย ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านกันบ้างนะคะ นี่ อีกด้านก็สวยงามแบบนี้เลยคุณลูกค้าไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังนะคะ เม็ดอาร์คเม็ดกลมสวยงามตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้มาเป็นสีดำตัดแดงนะคุณลูกค้า ปุ่มตรงนี้นะคะ ไม่มีปุ่มไหนหายไปยังกดได้ทุกปุ่มระบบไม่มีรวนแน่นอน เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยคันนี้เป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะ ในส่วนของสีภายในนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงเป็นเบาะแบบนี้นะคะ สวยงามสะอาดสะอ้านมากคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็หุ้มอะไรต่างๆ นี่ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือไม่มีตำหนิเลยคุณลูกค้าตรงตาโตโยต้าอะไรต่างๆ ยังไม่มีลอกเลยนะคะ แล้วก็การบังคับพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นปกติอีกเช่นเดียวกัน ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ เลขไมล์แค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะคันนี้มาในส่วนของคอนโซลกันบ้างคอนโซลนะคะคันนี้เป็นคอนโซลสีดำสะอาดสะอาดแบบนี้เลยคุณลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แล้วก็มีเดียนะคะคันนี้ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เสียบแผ่นซีดีได้ เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มเสียงเขานะคะ ด้วยจากพวงมาลัยกันดีกว่านะคะ ว่าระบบเขาจะเป็นยังไง นี่คุณลูกค้าเพิ่มเสียงนะคะลดเสียงอะไรต่างๆ ได้เป็นปกติระบบไม่มีรวนเลย แล้วก็มาพร้อมกับแอร์2ตอนนะคะ ที่เย็นฉ่ำๆเลยด้านนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ นี่หมุนได้ทุกตรงไม่มีผิดเพี้ยนระบบอะไรต่างๆ ไม่มีติดขัดเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างคุณลูกค้าด้านนี้นะคะ ก็จะใส่สามารถใส่แก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วเลย แล้วก็เกียร์หุ้มแบบนี้มาให้สวยๆตาโตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ ใหม่มากคุณลูกค้า แล้วก็เกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนทางเรามีรับประกันเกียร์ให้ด้วย เบรกมืออะไรต่างๆนะคะ ใช้งานได้เป็นปกตินี่ แล้วก็หุ้มอะไรแบบนี้มาให้ตกแต่งมาให้แบบสวยงามหรูหราเลยนะคะ มาในส่วนของเบาะกันบ้างคุณลูกค้าเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีแดงแบบสวยเลยแดงแบบแดงผู้ดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกัน ฟองน้ำยังไม่มียุบตัวนั่งได้สบายๆนะคะ ตรงด้านข้างอะไรต่างๆ ก็คือยังไม่มีรอยยับเลยนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญนะคะคันนี้นี่ปูพรมแบบนี้นะคะ ตรงรุ่นยาริสอะไรต่างๆ มาให้แบบรอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ เข้ามาด้านหลังแล้วนะคะคุณลูกค้ากว้างขวางสะอาดสะอ้านมากนะคะเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยคุณลูกค้าไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันนะคะ เบาะแบบสวยงามมากคุณลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลย แล้วก็อย่างที่บอกนี่ปูพรมแบบนี้นะคะ มาให้แล้วรอบคันนะคะ สวยงามมากๆใครนะคะที่กำลังตามหารถเก๋ง 5 ประตูนะคะ ที่ประหยัดน้ำมันแนะนำ TOYOTA YARIS เลยคุณลูกค้าประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันก่อนดีกว่าค่ะ เครื่องเดิมๆจาก Toyota นะคะ คุณลูกค้ากรอบเครื่องสวยงามไม่มีแตกห้องเครื่องแห้งไม่มีรั่วซึม ฝากระโปรงนะคะ ของเดิมของแท้แน่นอนคุณลูกค้าคันนี้เม็ดอาร์คสวยงามรอยน็อตคือยังไม่มีรอยแกะเลยคันนี้สวยงามมากๆ หน้าเดิมหลังเดิม 100% เลยนะคะ แล้วก็รับประกันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ทางเราตรวจจากบริษัทกูสเปชั่นนะคะ 344 จุดเลยคุณลูกค้าใครที่ตรวจเจอนะคะ สามารถซื้อคืนได้แบบเต็มจำนวนเลยนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดราคากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถเก๋ง 5 ประตูนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ประหยัดน้ำมันของจริงนะคะ เป็น Eco Car นะคะ ก็คือ TOYOTA YARIS นะคะ 1.2 ENTRY นะคะ คันนี้ปี 2021 นะคะ ย้ำอีกทีเลขไมล์ของเขานะคะ 30,000 กิโลเท่านั้น แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวด้วย แล้วก็ในส่วนของราคานะคะ สุดพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube เท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 398,000 บาทเท่า นั้นคุณลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้หมดเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าคุ้มมากๆจริงๆส่วนการรับประกันนะคะ ทาง84 CARCENTER นะคะ มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ยาวถึง 2 ปีเลย แล้วก็สิทธิพิเศษอีกมากมายนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ 0 8 4 8 4 8 8 8 4 4 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 CarCenter Facebook นะคะ84 CarCenter แล้วก็ YouTube นะคะ84 CarCenter Channel สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ป้องกันแสง UV ค่ะ คุณลูกค้า รับเพิ่มไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com